เราอยากกินหยังเราก็เฮ็ดเอา ปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา ปลูก ทุกอย่างที่เราบ่ต้องซื้ออะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง Winner on Tour นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านสวนศุภชัย อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ช่วงเช้าๆ ประมาณ 6:30นะครับ เราอยู่ที่โคกหนองนาโมเดล บนเนื้อที่ 3 งานโดยประมาณนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ประมาณ 200,000 บาท ตอนนี้เราอยู่กับพี่ชัยนะครับ เจ้าของสวนนะครับ วันนี้จะพาทัวร์ เยี่ยมชมโคกหนองนาโมเดลนะครับ
อันนี้ เอาไปทอดใส่ไข่ก็แซ่บด้วยนะนี่ เอามาซูมใส่ดอกมัน
เขาเอิ้นต้นนี้ครับนี่
ต้นชมจันทร์ ดอกชมจันทร์ อันนี้ทองหลางกินอันนี้กินใบได้เป็นเมี่ยงเป็นยา ชมจันทร์ นี่ watercress watercress นี่อ่อมแซ่บ watercress ต้องซูมตัวนี้
พืชผักสวนครัวนี่ปลูกเต็มทุกตารางนิ้วครับ มีทุกอย่างครับที่นี่ ที่เดียวนะครับ โคกหนองนาโมเดล
ปลาขึ้นเต็มเลย
เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาโชว์ทักษะการทอดแหนะครับ ทอดยังไงให้ได้ปลายกบ่อครับ
เมื่อไอ้พายางชมสวนเลยที่พี่นาพาเห็ดเนี่ย นี่ให้เปิดให้เบิ่ง
เอาพี่ชัย เดี๋ยวผมถามก่อนว่า 8 เดือนที่ผ่านมา พี่ได้อะไรจากการทำโคกหนองนาโมเดล
ความสุขเด้อ
ความสุขคืออะไรพี่ชัยตอบให้ FC ฟังหน่อย
งานประจำเราต้อง เฮ็ดให้เขาเด้อแต่ว่างานเกษตรนี่เราเฮ็ดให้เจ้าของเองเด้อ
ผมว่านะครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเลยนะครับ ทำไว้ตั้งแต่วันนี้เพื่ออนาคตเพื่อผลผลิตที่ยั่งยืนนะครับ
เราอยากกินหยังเราก็เฮ็ดเอา ปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา ปลูก ทุกอย่างที่เราบ่ต้องซื้ออะ บ่แม่นว่าอยู่ในห้องเช่าเสาร์อาทิตย์นั่งเบิ่งโทรทัศน์ ไปหาซื้อตลาด อันนี้ ย่างออกจากสวนก็ได้กินแล้วปลาผัก มีซุอย่างที่เราต้องการ งานประจำมันต้องเฮ็ดต่อ กลายเป็นมันเป็นการเป็นว่าเฮ็ดควบคู่ไปกับงานประจำเพื่อการเรียนรู้ทดลอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการทดลอง แม่นว่าสิลาออกไปเฮ็ดโคกหนองนาหอบเงินล้านไปเฮ็ดโคกหนองนาเจ๊ง ต้องศึกษากับมันก่อนว่าโคกหนองนามันเป็นจั่งใดกันแน่
วันนี้นะครับผมจะพา มาชมอาณาจักรโคกหนองนาโมเดลนะครับ ไร่ศุภชัย ตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของตัวบ้านนะครับ แล้วก็กระท่อมสำหรับไว้รองรับแขกนะครับ ในส่วนของตัวบ้านเองนะครับเราก็จะสร้าง อยู่ด้านข้างของ บ่อปลานะครับ เพื่อที่จะเอาไอ้น้ำให้ลมพัด อากาศนะครับ จะทำให้ตัวบ้านเย็นนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นแปลงเพาะชำนะครับ แล้วก็ตามบริเวณขอบสระเราก็จะปลูก ต้นมะยมต้นมะขามเทศ ชะอมพืชผักสวนครัวนะครับ ชะอมนี่ก็มี ประมาณเกือบ100ต้นได้นะครับ ตาม ขอบสระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอมก็ดีมะม่วงมังคุด ทุกอย่างนะครับ พืชผลไม้ยืนต้นนะครับ แล้วก็จะมี บ่อเลี้ยงปลานะครับ ตรงนี้นะครับที่เราเห็นก็จะเป็นบ่อใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีทั้งปลานิลปลาดุก ปลาตะเพียนปลาบึก นะครับ หลายๆชนิด เลี้ยงรวมกันนะครับ ก็ประมาณเกือบ 5,000 ตัวได้นะครับ ด้านขอบสระที่เราเห็นก็จะมีตะไคร้ ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมีการปลูกกล้วยหอมทอง มีไผ่มีหลายๆอย่างนะครับ ตามขอบสระนะครับ ช่วงเช้าๆก็จะอากาศเย็นสบายนะครับ ตอนเช้าก็จะมีหมอกพอสมควรนะครับ ก็ทำให้พื้นที่ ชุ่มฉ่ำไปตามๆกันนะครับ เราก็จะมีการวางระบบ สปริงเกอร์นะครับ ไว้รดน้ำผักวางระบบท่อน้ำนะครับ ฝั่งนู้นนะครับก็จะมีคลองไส้ไก่อีก เส้นหนึ่งนะครับ เราก็จะมีการเลี้ยงไก่ผสมผสานกันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมฝั่งนู้นนะครับ ว่าจะมี อะไรบ้างนะฮะ ตอนนี้นะครับ ผักบุ้ง กำลังขึ้น เต็มขอบสระเลยนะครับ ไก่ที่เราเห็นนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณสัก 7-8 ตัวได้นะครับ เรากำลังทำการเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์นะครับ เราจะมีการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เร็วๆนี้นะครับ บริเวณขอบสระฝั่งนู้นนะครับ เราจะมีการสร้างศาลาริมน้ำเพิ่มขึ้นมานะครับ เอาไว้นั่งพักผ่อนให้อาหารปลา ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นคลองไส้ไก่รูปตัว L นะครับ ก็ ทำคลองตัดเข้าไป รองรับ บ่อใหญ่นะครับ ตามขอบสระเช่นเคยนะครับ เราก็จะปลูก พืชผักสวนครัว ไม้ยืนต้น หลายๆชนิดนะครับ รวมกัน ทางด้านขวาก็จะมีตะไคร้นะครับ กล้วย มะละกอ อ้อยนะครับ อ้อยนี่ก็เป็นอ้อยเอาไว้ทำ น้ำอ้อยนะครับ หวานหอม วันนี้นะครับเราพามาอยู่กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ความสุข นี่แหละครับวิถีแห่งเกษตรกร ความสุขที่เราสร้างได้นะครับ มีทุกอย่างนะครับ มีปลา มีไก่ พืชผักสวนครัวนะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ในส่วนตรงนี้เองนะครับ ก็เป็นพื้นที่ไว้ทำนานะครับ ที่เราเห็นนะครับ ด้านล่าง ก็แบ่งไว้ทำนาด้วยนะครับ ขอบสระก็เป็น มะละกอฮอลแลนด์นะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ก็จะมีกล้วย เป็นส่วนใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น อ้อยหวานนะครับ เอาไว้ทำ น้ำอ้อย ส่วนด้านล่างที่เราเห็นนะครับ ไม่ใช่คลองน้ำนะครับ แต่เป็นพื้นที่ที่เราใช้ ทำนานะครับ แต่ตอนนี้น้ำขังเล็กน้อย แล้วก็มี หญ้าขึ้น รกนิดนึงนะครับ แต่ในช่วง เวลาที่เราทำนาก็จะทำนานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมสวน รอบๆเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นคันนาทองคำนะครับ เราก็มีการปลูกพืชผักสวนครัววางระบบท่อน้ำสปริงเกอร์นะครับ ผักทุกชนิดเลยนะครับ ที่สามารถกินได้นะครับ ต้องบอกว่าจัดเต็มทุกรูปแบบนะครับ อากาศดีครับช่วงนี้ครับเช้าๆเย็นสบายนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีเพื่อนๆนะครับแวะ มาเยี่ยมชม ในส่วนของโคกหนองนาโมเดลนะครับ บนเนื้อที่ 3 งานโดยประมาณนะครับ ในส่วนของพื้นที่ที่เราใช้ทำนานะครับ ก็ ปลูกไว้ พอกินนะครับ พอได้กิน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูรอบๆนะครับ ตอนนี้ผ่านไป ประมาณสัก8 เดือนเศษๆนะครับ พืชผักที่เราปลูกไว้นะครับ ก็เริ่มเขียวขจีเริ่มโตขึ้นนะครับ ก็มีหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้นะครับ ปลูกทุกอย่างนะครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของที่เราไว้ใช้ทำนานะครับ บริเวณ คันนาก็จะมีการปลูกผักเรื่อยๆนะครับ ที่เราเห็นอยู่ฝั่งนู้นก็จะเป็นคลองธรรมชาตินะครับ ที่ไหลผ่านจากดอนหัวฬ่อยาวไปถึงพนัสนิคมเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูวิวรอบๆ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ที่มาทำ โคกหนองนาโมเดลเหมือนกันนะฮะ เนื้อที่ประมาณ3งานก็เหมาะสำหรับคนเดียวนะครับ พอดีครับ ก็คือไม่หนักมากนะครับ ทำแค่พอเพียงพออยู่พอกินนะครับ อยากกินอะไรเราก็ได้กินนะครับ ปลูกไว้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัว การเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่สารพัดเลยนะครับ เลี้ยง ทุกชนิด เพื่อลดต้นทุนนะครับ ในการที่เราไป ใช้จ่าย นะครับ แทนที่เราจะไปซื้อเราก็สร้างเองปลูกเอง กินเองนะครับ ทางขวามือที่เราเห็นนะครับ ที่เป็นร่องอยู่ฝั่งนี้ก็เป็นบ่อเลี้ยงกบนะครับ จะมีทั้งหมดด้วยกัน2บ่อนะครับ ที่เราปล่อย กบไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของบ่อใหญ่ นะครับ บ่อเลี้ยงปลาของเรา ก็พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าอยู่ไม่ไกลจากถนน ทางไป พนัสนิคมนะครับ ก็จากถนนใหญ่เข้ามาก็ ประมาณสัก เกือบๆ1กิโลได้นะครับ เส้นทางที่เข้ามาก็ ค่อนข้างดีนะครับ ก็ไม่ลำบากมากนะครับ เข้าได้สบายเลย นะ เช้านี้เรายังมีภารกิจต่อนะครับ มาแล้วนะครับนู่นนะครับพี่ชัยครับ วันนี้เช้านี้นะครับ จะพา ไปปลูกแตงโมนะครับ ทางด้านหลังบ้านครับ ประมาณ สัก2ไร่ได้ครับ แตงโม ตอนนี้ไปแปลงร่างมาแล้วครับ ใส่ชุดหล่อออกงานเตรียมพร้อมแล้วครับ ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ